สวัสดีวันที่ 28 เมษายนนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มาตีผึ้งออกจากบ้านให้เขานะครับ ต่อยคนเจ้าของบ้านนะครับผม ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ หัวน้ำใหญ่มากนะครับ โอ้ คัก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  เบิ่งโลดพี่น้อง สุดจัดครับ สุดจัดครับ รังนี้ โพดแล้ว โพดแล้ว เบิ่งโลดครับ หัวน้ำ แจ่มๆเลยนะครับ โพดแล้ว กำลังจะปิดตานะครับผม เจ้าของบ้านบอกว่ามันอยู่มาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ รังนี้นะครับ ตอนกลางคืนไปตอมไฟนะครับ แล้วก็ไปต่อยเจ้าของบ้านนะครับผม เขาเลยโทรเรียกมาออกนะครับ อันตรายนะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนมันยิ่งดุนะครับผม เดี๋ยวขอปาดก่อนนะครับ